สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER ครับแล้วนี่คือเกม Football Manager 2023 นะครับ และนี่ก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดแรกเลยนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างสโมสร BNK48 นะครับจอกไปเยือนสโมสรอาร์เซนอลครับผม โอ้โห บอกเลยนะครับว่านัดแรกเจอศึกหนัก ยังไงก็ลุ้นเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เอาละโอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในหน้าของ Tactical Meeting นะครับ เรียกว่าต้องประชุมกัน นะครับ มา จัดทีมกันก่อนครับ นี่คือรายชื่อ 11 ตัวจริงนะครับของสโมสร BNK48 นะครับ แผนการเล่น 4-3-3 นะครับ วันนี้เราได้ใครมาบ้างเอ่ยเริ่มจากกองหน้านะครับเป็นน้องวีเนาะ น้องวีกลับมาฟิตนะครับลงเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นน้องมินมินนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงมาก ด้านขวาเป็นน้องฟอนต์ครับโอ้โห นี่คือสามประสานแดนหน้านะครับที่ดีที่สุดของเรานะครับ กองกลางเองก็ไม่น้อยหน้านะครับน้องจีจี้ครับ ผนึกกำลังกับน้องฮูปนะครับวันนี้ แล้วก็มีคนที่คอยดูนะครับคนที่คอยเป็นศูนย์กลางของทีมอย่างน้องเชอปรางก็ยังอยู่นะ เซนเตอร์เราต้องเลือกหนึ่งคนนะครับที่จะมาเป็นเซนเตอร์ใช่ไหม เพราะว่าน้องมายูเนี่ยไม่อยู่นะครับ เราจะเลือกใครดีนะครับแต่เราให้ผู้ช่วยเป็นคนเลือกเนาะ โอเค น้องมายูอยู่นะครับโอเค นึกว่าน้องมายูหาย ยังอยู่ นึกว่าหายนะครับ ตกใจ <laughs> โอเคครับเซนเตอร์เป็นน้องมายูนะครับ แล้วก็คู่กับน้องเนเน่ครับแบ็กซ้ายเป็นมิโอริครับ จริงๆมิโอริอ่ะได้ลงนัดนี้เป็นนัดแรกเลยนะครับต้องบอกก่อนนะเพราะว่ามิโอริอ่ะติดสัญญานะครับ ติดสัญญาอยู่เราเพิ่งเคลียร์สัญญากับมิโอริได้นะครับ จะเล่นคู่กับน้องเอิญนะครับเอิญเล่นขวามิโอริเล่นซ้ายครับแล้ววันนี้น้องเข้าฟ่างเป็น ผู้รักษาประตูครับ โอเคดูความคุ้นเคยหน่อยสิ ได้อยู่นะครับ ทุกคนเองก็เติบโตขึ้นมากเนาะ ทางด้านตัวสำรองนะครับ น้องแพนเค้กนะครับที่ทำประตูไปเมื่อนัดที่แล้วก็มีชื่อติดด้วยเนาะ ที่เหลือก็ปกติ นะครับไป เราเข้าไปเล่นกันเลยครับ การไปเยือนที่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมก็ ค่อนข้างที่จะกดดันเนาะ แต่ผมเชื่อว่าน้องๆเป็นมืออาชีพนะครับ และนี่คือรายชื่อ 11 ตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับผม ไปห้องแต่งตัวครับ พูดปลุกใจกันหน่อยครับ มา เข้าสู่อุโมงค์นะครับอันนี้ก็เป็นของ การแถลงข่าวใช่ไหม ผมขอยกให้เป็นหน้าที่ของ ครูเอ๊ะไปเลยครับ ให้ครูเอ๊ะเป็นคนตอบเนาะ และนี่คือ line up ของสโมสรอาร์เซนอลครับผม เฮ้ยมีน้องไข่มุกด้วยโอ้โหไข่มุกเล่นอาร์เซนอลนะ และนี่คือ line up ของสโมสร BNK48 นะครับ เล่นในเอมิเรตสเตเดียมนะครับและนี่คือตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะ เชลซีขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับ3แต้มเนาะลิเวอร์พูลเป็นที่2นะครับมี3แต้มเหมือนกัน โอเคครับ เริ่มเกมครับอาร์เซนอลได้เริ่มเล่นก่อนครับตอนนี้บอลมาที่ ซิซินโก้ครับซิซินโก้ให้กับ มาเตเลนี่มาเตนี่โยนยาวขึ้นมาให้กับเบนไวท์ครับ เบนไวท์พาบอลไปให้กับบูกาโยซากามาที่กรอบเขตโทษครับ แต่ลูกนี้เปิดติดมิโอริครับกลายเป็นลูกเตะมุมของอาร์เซนอล และคนเปิดนะครับก็คือน้องไข่มุกนะครับโอ้โหอดีตสมาชิก BNK48 ครับ น้องไข่มุกเปิดขึ้นมาครับโอ้โหแต่ว่าเราเคลียร์มาได้ครับ บอลแถวสองเป็นของบูกาโยซากา กลับมาที่เบนไวท์ครับ เบนไวท์ให้น้องไข่มุก กลับมาที่ซาลิบาซาลิบาโยนมาให้กับเจสุดลูกนี้ได้ยิงครับแต่น้องข้าวฟ่างปัดออกไปได้ครับเป็นลูกเตะมุม โอ้โห ตอนนี้เกม ยังเป็นของอาร์เซนอลครับ เป็นลูกเตะมุมนะฮะน้องไข่มุกครับ เปิดลูกนี้ขึ้นมาครับมงเคลียร์มาได้ครับแต่บอลยังเป็นของอาร์เซนอลกลับไปที่ไข่มุกอีกทีหนึ่ง อ้าวน้องเอิญแย่งบอลได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแถบตรงนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้กลับมาที่มาเตเลนี่ครับ ส่งกลับให้เซซินโกเซซินโกโยนขึ้นมาให้เจซุสแต่ว่าเนเน่ เข้ามงได้ บอลกลับมาที่มาเตเลนี่ทีหนึ่ง กาเบียน โทมัสปาเตยโยนมาให้เบนไว้ครับเบนไว้โอ้โห เรียบร้อยครับ อาร์เซนอลขึ้นนำจากบูกาโยซากาครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้านะ โอ้โห กันสุดความสามารถแล้วจริงๆนะฮะตอนนี้ ดูครับกาเบียนให้ปาเตยครับปาเตยโยนมาให้เบนไว้ เบนไว้ลากเข้ากรอบเขตโทษครับยิงลูกนี้ครับโอ้โห แต่เข้าฟังปัดออกมาแล้วมาเข้าเท้าบูกาโยซากา เสียดายนะครับ ฟรีคิกครับน้องฮูเปิดขึ้นมาลูกนี้ โอ้โห แต่อาร์เซนอลเก็บได้ครับบอลที่เจซุสไปแล้วครับ เร็วมากครับเจซุสโอ้โห อ้าวเชอปังแย่งได้ส่งให้น้องเอิญ น้องเอิญพาบอลขึ้นมาครับบอลเกมลุกเป็นของ BNK48 ครับ น้องเอิญโยนมาลูกนี้โอ้โหไกลเกิน ตอนนี้กลับมาที่อาร์เซนอลเหมือนเดิมครับ น้องมินมิน กลับมาที่เบนไวท์ครับ มาตินโนเรนการ์ด โทมัสปาเตยครับ ไว้ครับไหวโยนให้เจซุสอีกแล้วครับโอ้โหดวล 1-1 กับน้องข้าวฟ่าง แต่น้องข้าวฟ่างยังปัดได้อยู่เป็นลูกเตะมุมครับ เรียกว่าสู้สุดใจครับ ลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับน้องไข่มุกเปิดลูกนี้ขึ้นมาครับมงออกมาได้ครับ บูกาโยซาก้าเก็บได้พาบอลเข้ากรอบเขตโทษครับ โอ้โหแต่ว่าน้องฟอนต์ ก็เข้ามา สกัดไปได้นะครับเป็นลูกเตะมุมต่อเนาะ เราต้องการเกมสวนกลับสินะ น้องไข่มุกจะเปิดอีกนะครับลูกนี้ เปิดมา เจซุสได้โหม่งนะครับแต่ออกหลังไป โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแถบนี้ขึ้นมาหน่อย แล้วผมขอเปลี่ยนเป็นสวนกลับ ตะโกนนะครับเราต้องชนะ ปิดแถบ เกมกลับมาที่น้องมินมินครับมินมินพามาขึ้นมาโยนครับให้น้องฟอนต์ ขึ้นมงลูกนี้ครับโอ้โหแต่เลมเดลก็รับไปได้ครับ เป็นเกมสวนกลับเพียงหนึ่งเดียวของ น้องๆ BNK48 ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวเนาะสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคผมเห็นแล้ว บอลกลับมาที่กาเบียน ซาลิบาครับ อาตินโอเดนการ์ดอ้าวโอเดนการ์ดโดนแย่งน้องวี ทำยังไงน้องวียิงลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับโอ้ my god เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวไปเลยโอเค เรามีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยเอาน้องป๊อปเปอร์ลงมาแทนน้องจีจี้เนาะ โอเคครับ น้องเนเน่เก็บได้ เนเน่ทำไง ส่งให้น้องข้าวฟ่างข้าวฟ่างโยนยาวขึ้นมาข้างหน้าครับ โอ้โห เป็นอาร์เซนอลที่เก็บบอลได้ตลอดครับ ตอนนี้มาที่เบนไว้ครับ เบนไว้มาอีกแล้วครับมาเป็นละลอกบูกาโยซาก้าครับ อ้าวเชอปังโอเค เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ฟาวครับเชอปัง ตอนนี้กรรมการ เดินไปดูเขตครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย คงไม่ได้จุดโทษใช่ไหมไม่เสียจุดโทษเนาะ ผ่านมา26ทีครับพิจารณาจุดโทษด้วย VAR ครับ นอกเขตคำตัดสินไม่เป็นจุดโทษเนาะ นอกเขต เชอปางโดนเตือนครับ โอเคครับ เป็นลูกเตะมุมอีกแล้วครับ โดยรูปเกมแล้วเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเนาะ อาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับ เนาะขุมกำลังยอดเยี่ยมมากนะครับเรายังเป็นทีมน้องใหม่ไง แต่ก็สู้ครับไม่ยอมแพ้ครับ กลับมาที่ลูกตั้งเตะนะครับเป็นน้องข้าวฟ่างเนาะ น้องข้าวฟ่างเล่นสั้นๆกับน้องมายู ครับ มาที่น้อง มิโอริ มินมินครับไหลให้น้องวี โอ้โหไม่ได้นะครับ30นาทีผ่านไปนะครับ บอลยังเป็นของอาร์เซนอลเนี่ย35นาทีแล้ว ซาลิบาครับ เบนไว้มาครับยังไง เบนไว้มองดูเพื่อนครับ ให้กับบูกาโยซาก้า บัปเปอร์โอ้โหโอเดนการ์ด กลับที่โอเดนการ์ดอีกที โอ้โห เรียบร้อยครับเป็นประตูที่2ของอาร์เซนอลครับ ลูกยิงนอกกรอบเขตโทษของมาร์ตินโนเดนการ์ด ผมต้องบอกว่าสู้ไม่ได้ครับ แต่ก็ต้องสู้นะครับ โหดูดิ แม่นอกกรอบเลยนะ ยิงสวยมากครับ ตอนนี้ครับ โอเค เราต้องทำการเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆครับ กลับมาที่มาอยู่ต้องตั้งเกมให้ได้ก่อนอันดับแรกเนาะ การเจออาร์เซนอลในนัดแรกถือว่าโชคร้ายนิดนึงนะครับ สำหรับน้องๆ BNK แต่ไงเราก็ต้องเจอแหละมันไม่ใช่แค่อาร์เซนอลหรอก เชลซีแมนยูลิเวอร์พูลแมนซีต้องเจอนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่โหลด save เล่นใหม่นะก็คือ ผลเป็นไงก็เล่นแบบนั้นเลยนะครับ อยากรู้ว่าเราจะจบที่ฤดูกาล อันดับที่เท่าไหร่ นะครับ ก็คือเล่นแบบเร็วๆอ่ะ นัดนี้แพ้ก็แพ้ครับ นัดหน้าเราสู้ใหม่ครับ ลูกทุ่มครับมิวดิให้มินมิน ป๊อปเปอร์ครับกลับมาที่มิโอดิ เชอปรางครับ โยนมาให้น้องฟอนโอ้โห โอกาสเพียงหนึ่งเดียวครับ แต่ลูกนี้ไม่เข้านะครับ โอ้ย ครูเอะก็ช่วยเราเต็มที่ครับ หมดครึ่งแรกนะครับ ยิงไป6ครั้งเข้ากรอบ2ครั้ง ในลูกเตะมุมลูกหนึ่งนะฮะ โอเค มา เล่นกันเหมือนเดิมครับ น้องฮูปครับผมกลับมาที่เชือปราง ป๊อปเปอร์ น้องเนเน่ครับ น้องเอิญ น้องเอิญอีกทีหนึ่งน้องเอิญโยนเข้ามาครับ โอ้โหซาลิบาเก็บไปได้ครับ เป็นลูกเตะมุมอีกแล้ว พระเจ้าจอร์จ น้องไข่มุกครับจะเป็นคนเปิด ลูกนี้ครับโอ้โหได้หม่งด้วยนะแต่ว่าบอลออกหลังไป นะครับ ยังไงขอตีตื้นสักลูกนึงเถอะ นะครับ ผมก็ว่าเด็กเราสู้ได้แต่ว่าแค่วันนี้เด็กเรายังไม่สามารถเรียกฟอร์มออกมาได้ดูดิ คะแนนเรตติ้ง6กว่าหมดเลยนะครับมีแค่เชอปรางที่ขึ้นไปถึง7นะครับ เอา น้องฮูปใจเย็นลูก กลับมาที่เชอปราง มาอยู่ครับผม ป๊อปเปอร์ ป๊อปเปอร์ ป๊อปเปอร์ตัดสินใจโยนให้น้องฟรอนต์น้องฟอนต์เอาบอลลงได้ครับน้องฟอนต์โอ้โห โดแย่งมาได้ครับ กลับมาที่น้องเอิญครับโดนใบเหลืองด้วยน้องเอิญบอก เนเน่ครับ เชอปัง ป๊อปเปอร์ครับป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์โอ้โหใจทุดมาแย่งเอ้าแย่งคืนกลับที่น้องวีน้องวีน้องวียิงลูกนี้ติด แต่ยังได้อยู่ น้องมินมิน กลับไปที่ป๊อปเปอร์ ป๊อปเปอร์ให้น้องฟรอนต์ โดนซินโก้มงมาได้60 นาทีผ่านไปครับ เอาแล้วครับไข่มุกโยนให้ซาก้าบูกาโยซาก้า แต่ว่าโดนเนเน่มงออกมาได้ มาตินโอเดนการ์ดสองลูกนี้ครับโอ้โหแต่น้องเขาฟังรับได้65 นาทีครับ ต้องสู้ครับลูกทุ่มครับมิโอริ โยนยาวให้น้องวี เอ้าน้องมินมินน้องมินมินโอ้โห เป็นลูกเตะมุมนะฮะบอลฉลับนะครับเมื่อกี้นี้ มีการเปลี่ยนตัวครับกาเบียนออกและโทมิยาสุลงมาแทน เมลริเปิดลูกนี้ขึ้นมา แต่แถว2เก็บได้หน่อยน้องฮุบน้องฮุบส่งให้เชอปรางเชอปรางให้น้องฮุบครับน้องฮุบ ป๊อปเปอร์ เชอปรางอีกทีหนึ่ง ป๊อปเปอร์ทำไง ตอนนี้ เชอปรางตัดสินใจยิงไกลครับ ติดบล็อกนะฮะ เป็นลูกเตะมุมของ BNK48 ครับ มา ผมขอตะโกนหน่อย ตะโกนตะโกน สู้ๆครับเราต้องชนะครับ มินมินเก็บแถว2ได้มินมินน้องมินมินทำไง ต่อไปที่มายูมายูตัดสินใจยิงลูกนี้ครับ โอ้โหแต่ไม่ได้ลุ้นเลยครับ บอลออกหลังไปครับ แลมเดลจะ เล่นสั้นๆครับโทมิยาสึ ซีเซนโก มาเตเลนี่ครับ อ้าวน้องเอิญแย่งบอลได้กับที่เนเน่ครับ เกมสวนกลับของน้องๆ BNK48 ครับน้องฟรอนต์ วันนี้เล่นไม่ออกเลยนะครับทั้งน้องฟอนต์น้องมินมินเนาะ ปัปเปอร์ กลับมาที่มายูครับ ไม่เป็นไรนะครับเป็นประสบการณ์นะครับการได้เล่นในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ น้องมิโอริครับนัดแรกโอ้โหเอ้า ปัปเปอร์แย่งบอลได้ แต่ว่าปาเตยก็กลับมาแก้ได้โอเดนการ์ด ส่งให้มาเตเลนี่ครับมาเตเลนี่ไหลให้เจซุสครับเจซุสดวลกับน้องข้าวฟ่างเจ ซุส โอ้โห ไม่เข้าครับ น้องมาอยู่เข้ามาสกัดบอลได้ โอ้ แม่ สุดจัดประหลัดบอกเปลี่ยนตัวน้องมินมินนะครับ เปลี่ยนไหม โอเคฟรีคิกครับบุกโยซาก้าโยนขึ้นมา ออกหลังไปนะครับ ผมชอบที่น้องมายูมาสกัดเมื่อกี้เนี่ย โคตรสวยเลยบอลจะเข้าประตูอยู่แล้วนะครับ ก็ทดเวลา3 นาทีครับ เบนไว้ครับ ตรงให้บูกาโยซาก้า บูกาโยซาก้าครับอยู่ในกรอบเขตโทษเปิดมาให้ สมิธโลแต่ว่าน้องเขาฟังรับได้ครับ ก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เอ้า น้องฮุบตรงให้น้องวี ลึกไปหน่อยครับ ลูกนี้ น่าจะหมดเวลาแล้วครับตอนนี้ทดเวลาจนครบแล้ว นะครับ ฟุตบอลนัดแรกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะ เล่นในบ้านอาร์เซนอลเรายังมีโอกาสแก้ตัวได้นะครับตอนที่ไปเล่นที่บ้านเราเนาะ กรรมการก็ไม่เป่าสักทีโอ้โห กลับมาที่มายูครับ น้องนิวที่มาแทนน้องมิมินเนาะเชือปรางครับป๊อปเปอร์โยนให้น้องฟอน สมิธโลเก็บได้ โทมิยาสึ จบการแข่งขันนะครับ อาร์เซนอลครับเปิดบ้านทุบ สโมสร BNK48 ไปนะครับ2-0นะครับได้ประตูจากบูกาโยซาก้าในนาทีที่10และมาร์ตินโอเดนการ์ดในนาทีที่36นะครับ จบเกมนะฮะ คุยโหไม่มีใครสนใจเราเลย โอเค ตอนนี้ BNK48 อยู่อันดับที่18นะครับ CTM นี่อันดับ20เลยนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราดูกล่องข้อความหน่อย นะครับ ไข่มุกโดน BNK หลอกใช่เหรอเรานะฮะที่โดนหลอก อาร์เตต้าก็ดีใจครับที่เขาชนะเนาะจีจี้บาดเจ็บนะครับ โอ้โหแล้วเนเน่ประเดิมสนามการเป็นนักเตะอาชีพใช่ไหม โอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในนัดแรกนะครับ นัดต่อไปนะครับเราจะเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะ เวสต์แฮมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้อันดับที่7เลยเวสต์แฮมนะครับ เราคงต้องกลับไปฝึกซ้อมให้มันมากขึ้นกว่านี้นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะเจออาร์เซนอลแล้วโดนไป2ลูกนะครับก็ สุดกำลังแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับผม